โบโบ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ เหมียวจี๊ดของวันไม่ใช่แก เหมียวจี๊ด เห็นไหม อดดูเลย
ถามจริง ทำไมเอ็งชอบเห่าจัง
ก็กลัว มันไม่รู้ว่าข้ากลัว
สมจี๊ด วันๆแกไม่ทำงานทำการอะไรเลย ทำสิ ทำให้บ้านดูมีค่าไง
ใครทำงานหนักกว่ากัน
เราทำงานทั้งวันนะ
ทั้งวันของนายคือ 2 ชั่วโมงใช่ไหม
แต่มันเหนื่อยทางใจ
อะไรเอ่ย ทำงานทั้งวันแต่เหมือนไม่ได้ทำอะไร
ประชุม
Make sense ประชุมตั้งนาน ทำไมงานไม่ลด
เขาคุย
ประชุมตั้งนาน ทำไมงานไม่ลด
เพราะเขาคุย ไม่ได้ทำ
ทำไมผมต้องเลิกงานดึกตลอด เพราะเธอรับทุกอย่างโดยไม่ปฏิเสธ
อะไรเอ่ย นอนทั้งวัน แต่บอกว่าเหนื่อย ข้าเอง อืม จริงมั่ง
ผมเกลียดวันจันทร์
วันจันทร์ไม่ได้ผิด เธอแค่ยังไม่พร้อม
เจอที่สุ่มๆนะ
โอเค
ฮัลโหล
เป็นไรเหรอ
คือว่า
ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหม
เหงาไหม
ฉันเหงาบางครั้งตอนที่อาหารหมด
ผมไม่ได้เฝ้านะ ผมแค่เป็นบอดี้การ์ด
กล่องนี้ไม่ใช่ขยะครับ คอนโด
บ้านนี้อบอุ่นจัง
เพราะแกไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เหมียวจี๊ด กาแฟนี่ขมเหมือนชีวิตเราเลย ไม่เหมือนหรอกโบโบ ชีวิตนายอะขมขม
เมียวจี๊ด ขอคำคมใช้ชีวิตหน่อยสิ เหนื่อยก็พัก ถ้าไม่รักก็พอ แปลว่าผมควรอดทนเหรอ ไม่ ควรพอได้แล้ว